ณรงค์คนรักป่าครับวันนี้จะมาแนะนำต้นไม้น่าปลูกอีกหนึ่งต้นนะครับนั่นคือต้นจามจุรี
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอิทนินไม้แดงจำปาทองมะค่าโมงมะค่าแต้จำจุรีต้นสำรองต้นเต็งต้นกระบอกกระปี้กระควายต้นพยอมมะฮอกกานีกันเกลา ต้นสักต้นตะเคียน ต้นขี้เหล็กต้นมหาดต้นสะแบงโนนสิป่ามาปลูกป่ากันเถอะพี่น้องอยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานาอยากชวนทุก
ครับต้นจามจุรีเนี่ยเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดลำพูนนะครับ ชื่อจริงเขาคือต้นจามจุรีนะครับ ชื่อของชนชาติกะเหรี่ยงเนี่ยก็จะเป็นชื่อเสดูนะฮะภาคกลางนี้ก็จะเรียกต้นก้ามปูก้ามกามนะฮะ บางบางจังหวัดที่เขาเรียกกันนะครับก็คือชอชิงเนี่ยฉำฉาแล้วก็ถ้าเป็นสอเสือนี่ก็จะเป็นสำสานะฮะ ก็สรุปแล้วนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกกันไปแต่ชื่อจริงเขาก็คือต้นจามจุรีนะฮะต้นจามจุรี นะครับดอกสีชมพูนะครับผมมาทำความรู้จักต้นไม้ให้มากกว่านี้กันอีกประโยชน์ของต้นไม้ต้นนี้นะครับนิยมเอาไปเอาใบ ไปทำ ปุ๋ยหมัก เอาไปทำดินปลูกนะครับเพราะว่าเป็นเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นวงถั่วนะครับตระกูลถั่วนี่แหละ มันสามารถที่ใบมันจะตรึงไนโตรเจนได้ดีนะครับและพืชเอาไป เอาไปใช้ได้ได้ดีมากๆนะครับก็คือ นิยมนะครับก็คือใบก้ามปูใบจามจุรีหรือใบชำฉานี่แหละนะครับผม อีกอันนึงนะครับที่เห็นได้ชัดมากเลยนะครับก็คือ ใบมันกินได้ ดอกกินได้นะครับและที่สำคัญฝักมันก็กินได้นะฝักมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ นะฮะเขาก็จะ กินได้เลย มันจะหวานมากเลยฮะ อืม ผมเคยกินครั้งแรกแต่มันหวานจริงๆนะฮะ หวานเหมือนน้ำตาลเลยนะฮะประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ในแถวๆภาคเหนือเนี่ยเขามันนิยมเอาไปเลี้ยงค่างนะครับตัวค่างเนี่ยก็จะเป็นตัวคล้ายๆเพี้ยหรือ ตัว มดหรือตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับที่เลี้ยงออกมาแล้วมันจะมียางไม้คล้ายๆยางไม้แล้วก็เอาไปต้มเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกด้วยนะ นะครับเป็นส่วนใหญ่จะไปทำตาประทับนะครับนั่นก็คือตัวข้างนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะฮะมักที่จะไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับเพราะ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็ลายสวยมากนะครับ ก็ประโยชน์ของ ต้นจามจุรีฉำฉาก้ามปูก้ามกามแล้วแต่ใครจะ เรียกกันนะครับแต่เป็นต้นไม้ที่สำคัญเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากๆเลยนะครับเป็นต้นไม้โตเร็วเป็นต้นไม้มักเป็นนิยมขุดล้อมในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับต้นราคาสูงมากนะครับอย่างต้นนี้ก็ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าขุดล้อมกันแล้วนะครับไปปลูกเพราะคุณสมบัติมันมันแผ่ กิ่งก้านได้ดีมากๆนะครับ
อยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกา
ฝากไว้ครับต้นจามจุรี
ต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า มีประโยชน์มากมายต่างๆนานา อยากชวนทุกคนมาปลูกป่า เพิ่มออกซิเจนให้โลกา ต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า มีประโยชน์มากมายต่างๆนานา Protecting our planet start with you. อ่าอ่า เออเออเย่ มา มาพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลาหากไม่ช่วยกันรักษาไม่นานคงวอดวายช่วยกันปลูกคนละต้นสอง